ตรงเปิดตัวไป
โอ้นี่มารอเรื่องนี้เลยใช่ไหมเนี่ย บ้าจังเลย ไม่รู้ตัวมาก่อนเลย
จริงๆรู้มาก่อนที่เขาจะเปิดตัวไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้
รู้พร้อม
รู้พร้อมๆพี่ๆเลยมาให้เกียรติกันในฐานะเพื่อนร่วมงานมากๆว่าผมจะไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวเลยคือเอาจริงๆแล้วโอ๊ตกับแพทเนี่ยเป็นคู่จิ้นที่ให้เกียรติกันมากไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ในทุกๆครั้งแล้วก็งานต่างๆถ้าไม่ใช่ ด่วนแบบมากๆหรือต้องโทรไปขอร้องจริงอ่ะผมจะไม่พยายามโทรเองผมจะคุยผ่านเลขาตลอดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติคุณแพทมันจะดูไม่น่ารักด้วยถ้าแบบบางทีเรา คือผมเป็นคนพูดตรงเวลาผมดีลงานหรืออะไรเงี้ยผมจะแบบไม่อยากจะให้คำพูดของเราไปกระทบความรู้สึกคนอื่นก็ยังแซวในรายการอยู่เลยว่ายินดีด้วยเฮ้ยผมยินดีจริงๆนะแบบเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบโอ้พี่โอ๊ตอกหักนะนี่โอ้คิดไปเองชาวเน็ตน่ะ คือผมยินดีจริงๆคือผมรู้สึกว่าผมก็ดูแลแพทมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เอ็นดูเลสซิ่งด้วยคือพอแพทพูดถึงแล้วแพทแบบ มีความสุขเนี่ยโอ้ยผมดีใจนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เห็นแบบ ต้องเรียกว่าน้องถูกไหมน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เราอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมีความสุขดูแลในรายการเลยผมไม่เคยเจอกับแพทนอกเหนือจากเวลางานเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีแล้วก็ไม่ได้คุยกันในเรื่องชู้สาวด้วยไม่ได้ตกใจมันผมตกใจทำไมมันไม่ใช่เรื่องของผม คือมันเรื่องส่วนตัวเขาผมว่าจริงๆแล้วนะพี่ๆตกใจมากกว่าผมอีก ผมไม่ได้ตกใจเลยเพราะผมเฉยๆ
มีไลน์ไปถามก่อนไหมว่าไม่มีข่าว
ไม่มีไลน์ครับ ผมไม่ไลน์ส่วนตัวอยู่แล้วเอาจริงๆนะชาวเน็ตเรื่องของเขา เราอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเขาจะคบเด็กกว่าอีก20 ปีมันก็เรื่องของเขามันเป็นความสุขของเขาฉะนั้นคนที่มีความสุขคนมีความรักทุกคนควรจะร่วมยินดีควรจะให้เกียรติเขาคือให้เกียรติแพทด้วยให้เกียรติคนอื่นบุคคลที่3ด้วย